ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย จัดกิจกรรม First Aid Run วิ่งแบ่งปันวัน First Aid โลก จัดขึ้นที่อุทยาน 100 ปี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริพรพุทธรังษี ผู้อำนวยการศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม พร้อมกับผู้บริหารสภากาชาดไทย และผู้แทนจาก IFRC ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย เป็นหนึ่งในหน่วยงานของสภากาชาดไทย มีภารกิจหลักในการจัดการอบรม และเผยแพร่ความรู้ด้านการปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัย โดยมีการพัฒนาหลักสูตรและเทคโนโลยีการฝึกอบรมที่ทันสมัย รวมทั้งเป็นแหล่งอ้างอิงทางวิชาการแก่สังคม สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศหรือ IFRC กำหนดให้วันเสาร์สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนกันยายนในทุกปี เป็นวันปฐมพยาบาลโลก เป็นการรณรงค์เพื่อให้ประชาชนและประชาคมโลก ตระหนักถึงความสำคัญของการปฐมพยาบาล ศูนย์ฝึกอบรมปฐมพยาบาลและสุขภาพอนามัยสภากาชาดไทย เข้าร่วมกิจกรรมวันปฐมพยาบาลโลก ครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2545 และดำเนินการจัดกิจกรรมวันปฐมพยาบาลโลกอย่างต่อเนื่อง จนถึงปัจจุบัน สำหรับแนวคิดในปีนี้คือ First Aid and Sports ซึ่งเป็นที่มาของการจัดงาน First Aid Run วิ่งแบ่งปันวัน First Aid โลก ซึ่งผู้ที่สมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และยังได้ร่วมทำบุญบริจาคบำรุงสภากาชาดไทย สมทบทุนจัดซื้อชุดปฐมพยาบาล First Aid Kit ที่มีมาตรฐานให้โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 200 แห่งทั่วประเทศ
ค่ะ ครับ ดราก้อนทาวนะคะทาว First Aid ค่ะ นิ้วเดียวค่ะ
วีระวงศ์สวรัมถ่ายภาพและข่าว เฉลิมรัตน์น้อยกลางรายงาน
เดี๋ยวนับให้นะคะ 1 2 3 เฮ้